ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่แฟนบอลจะ ข้ามฝั่งไปบวกกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีประเด็นอีกแล้วฮะก็คือนัดที่ บี จี เปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากดิวิชั่นสองหลายคนกะว่า บี จี ต้องชนะถล่มทลายกระจายแต่ปรากฏว่าเกมนี้จบลงที่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ บี จี ที่ลงทุนไปเยอะมากความคาดหวังก็สูงมากผ่านไปหกนัดอยู่ที่หกแต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าก็คือความปลอดภัยในสนามฮะ แล้วก็อารมณ์ของแฟนบอลกลุ่มน้อยแต่ทำลายทำร้ายบอลไทยในภาพใหญ่สิ่งที่เห็นอยู่นี้เมืองนอกเขาเรียกกันว่าเป็นมะเร็งของกีฬานะฮะ คือหลังจบเกมเนี่ย ได้มีแฟนของ บี จี ที่ ทำลายภาพลักษณ์ของรอยยิ้มสยาม เหมือนจะพยายามลงไปต่อว่านักเตะของตัวเองฮะซึ่ง สองภาพเนี้ย นะกองเชียร์จะไปซัดกับทีมเยือนหรือว่ากองเชียร์จะลงไปว่าทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยคือสองในหลายๆเหตุผลว่าทำไมหลายคนไม่กล้าที่จะเข้าไปดูบอลไทยอีกแล้วคือเวลาแฟนบอลเย่าเยือนมีเรื่องกันเนี่ยน่ากลัวแล้วนะฮะแต่ถ้าแฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ยพยายามจะเข้าไปต่อว่าหรือทำร้ายทีมตัวเองนี่ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนอ่ะ มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้วนี่คือความอันตรายสุดๆของบอลไทยฮะ สิ่งที่ดีของบอลนอกเช่นสนามดีๆคุณภาพดีๆระบบตั๋วดีๆที่นั่งดีๆ box วี ไอ พี ดีๆจราจรเข้าออกดีๆรปภดีๆเราไม่เลียนแบบฮะแต่วัฒนธรรมการเชียร์ที่อินเกินไปจากอเมริกาใต้แล้วก็ยุโรปถอดเสื้อดื่มเหล้า ยิงพลุแฟลร์หยาบคายกะทำร้ายร่างกาย แบบเนี้ยกลับไปเลียนแบบเข้ามา พี่น้องต้องเข้าใจนะฮะว่ากีฬาก็คือเกมฮะมันคือเกมกีฬาฮะ อย่าไปอินจนเกินไปซึ่งในแง่ของจิตวิทยาเนี่ยเสียงด่าไม่ได้ช่วยผมเคยไปชมเกมไทยลีกอยู่เกมหนึ่งนะฮะ แล้วปรากฏว่าโกเนี่ยเขาเตะบอลไม่ลอยอ่ะ คือลูกโกคิกปกติก็ต้องเตะลอยๆถูกไหม โกคนนี้ด้วยสภาพสนามหรืออะไรก็แล้วแต่เตะไม่ลอยแทนที่แฟนบอลซึ่งโกคนนี้อยู่ในทีมของเจ้าบ้านนะ คือกองเชียร์เนี่ยเยอะกว่าเยอะแต่ปรากฏว่าแทนที่จะให้กำลังใจเนี่ยกองเชียร์กลับกดดันโอ้ยอุ้ย หรือว่าไปแสดงท่าทางเหมือนไม่เชื่อใจเขาจนสุดท้ายเนี่ยโกนี่พังไปเลยนะครับ ซึ่งพี่น้อง แฟน LiverpooL เยอะ ถ้าคุณไปดูทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างนกแดง LiverpooL เนี่ยแฟนบอลส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่ามันเป็นแค่เกมฮะไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรวันที่คริสเตียโนโรนัลโดซึ่งเป็นนักเตะของแมนยูเจอกับข่าวร้ายในครอบครัวแล้วมาเล่นที่แอนฟิลด์ของ LiverpooL เนี่ยแฟน LiverpooL ก็